เฮ้อต้องมาทำงานที่ร้านขายของอีกแล้ว ใช่ เขาก็ทำได้ดีนะ เอ๊ะ เดี๋ยว ลูกรัก พ่อลืมของอ่ะ รออยู่ตรงนี้ก่อนนะลูก ฮะ เอ๊ะ พ่อหายไปไหนอะฉันโดนทิ้ง ฉันหลงทาง ฮะ เกิดอะไรขึ้น กำลังมองหาอะไรอยู่นะ ไม่นะ เขาต้องให้จ่ายเงินแน่ๆ พ่อไปไหน พ่อ พ่อจ๋า ไม่เห็นอยู่ในนี้เลยสักที หรือว่าออกจากร้านไปแล้ว เป็นไง พร้อมจะจ่ายเงินค่าสินค้าหรือยังนะ ไม่นะ ฉันไม่มีเงินเลย ฮ่าฮ่าเราซื้อของเยอะเชียว ไม่ไม่ไม่ต้องแพงมากแน่เลย ว้าฮ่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 าฉันต้องติดคุกแน่ๆ ถ้าไม่ยอมจ่ายเงิน ฮ่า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 โอเคมาแล้ว ได้เครื่องดื่มมา อันนี้ก็อยากได้ เยี่ยม ดูแล้วต้องเป็นคุกกี้ที่อร่อยที่สุดแน่ อร่อยมาก โอ้แต่ก็ร่วนมากเหมือนกัน เราจะปัดเศษที่หกเลอะเทอะไว้ใต้โต๊ะแล้วกัน จะได้ไม่มีใครเห็นฮะแม่ แม่มาทำอะไรอยู่ใต้นี้น่ะ หวังว่าลูกไม่ได้กำลังทำอะไรแบบที่แม่คิดไว้อยู่นะ พอได้แล้ว มานี่ ได้เวลากวาดพื้นแล้ว แบบนี้คงช่วยสั่งสอนลูกเรื่องทำเลอะเทอะได้นะ ฮะฝันร้ายชัดๆ ไปให้พ้นเลยนะคุกกี้ ฉันไม่อยากกลายเป็นไม้กวาดนะ ไม่มีใครอยู่แถวนี้ ซึ่งก็หมายความว่าได้เวลากินขนมที่ซ่อนไว้แล้ว จะต้องอร่อยมากแน่ๆ อุ๊ย สนีกเกอร์ หนูขอบ้างได้ไหมคะ ใส่เหล็กดัดแบบนั้นกินไม่ได้หรอก โอเค ก็ได้ ระวังฟันด้วยนะ เธอไปเรียงนะ เรียบร้อย ขนมของล่อได้ผลยอดเยี่ยม คราวนี้ถึงเวลากินขนมช็อกโกแลตของจริงแล้ว แม่คะ แม่ยังมีขนมอีกนี่นา ลูกคนนี้เหมือนหมาล่าขนมเลย เอาไป แน่นอนว่าคราวนี้เธอคงหาฉันไม่เจอหรอก แม่ ขนม เดี๋ยวก่อน อย่าวิ่งสิ ไม่เอานะ แบ่งขนมให้หนูบ้างสิ แม่คะ โอเค ฉันว่าฉันสลัดเธอได้แล้ว โอ้พระเจ้า เธอแอบได้เนียนมากและเร็วด้วย ฮู้ในที่สุดก็หนีพ้นจนได้ ลูกต้องล้อแม่เล่นแน่ๆ ฮะ โอ้ เป็นแค่ฝันนี่เอง หรือควรจะบอกว่าฝันร้ายมากกว่า ถ้าเกิดเธอแอบซ่อนอยู่จริง ๆ ขึ้นมาจะทำยังไงล่ะ อย่างงี่เง่านะ เธอหลับอยู่บนเตียงนู่น ได้เวลาของขนมหวานตอนเที่ยงคืนแล้ว โอ้ผักกาดหอมนี่นะ ฉันจะเอามาใบหนึ่งละกัน ได้เวลาทำอะไรฉลาดฉลาดกันแล้ว นี่ไง เท่านี้เธอก็จะไม่เห็นขนมแล้ว โอ้ ลูกหิวเหรอ เอานี่จ้า ผักกาดอีไม่อยากกินน่ะ ได้ผล ในที่สุดฉันก็ได้กินช็อกโกแลตของฉันแล้ว อร่อยสมการรอคอย ฉันชอบการได้ใช้เวลาบนชายหาดมากๆ โอ้เธอกำลังก่อปราสาททรายหลังน้อยๆ น่ารักจริงๆ
ได้เวลาของหินสองก้อนสุดท้ายแล้ว เย้ เรียบร้อย ฉันนี่สุดยอดมาก อ้าว แล้วอมยิ้มฉันล่ะ โอ้ไม่ เปื้อนทรายเต็มไปหมดแล้ว โอ้ เอาเถอะ
อย่านะ หยุดเลย ลูกกินไม่ได้นะ จะต้องมีวิธีป้องกันขนมจากทรายบ้างสิ โอเค ฉันมีไข่คินเดอร์และอมยิ้ม ฉันจะแกะออกเพื่อให้ได้ที่ใส่ของ และตอนนี้ฉันก็ต้องใช้มีด แค่ตัดวงกลมเล็กๆตรงก้น เสร็จแล้ว คราวนี้แค่เปิดด้านบนออกมา จากนั้นฉันก็เอาอมยิ้มมา เสียบก้านผ่านรูลงไป พอดีเลย โอเค นี่จ้ะ คราวนี้ก็กินได้อย่างปลอดภัยแล้วนะ
เย่ หนูเอาไปใช้สร้างปราสาทของหนูได้ด้วย อุ๊ย ในนี้มีอมยิ้มด้านในด้วย
คราวนี้ลูกฉันก็ไม่ต้องกินทรายแล้ว เป็นวันบนชายหาดที่ดีอะไรอย่างนี้
หนูเกลียดเวลาป่วยจัง
โถแม่หนูที่น่าสงสาร ยังตัวร้อนจีอยู่เลยนะ เอาดื่มยาสักหน่อยสิ อาจจะไม่มาก แต่จะช่วยให้ลูกรู้สึกดีขึ้นนะ
ไม่เอา แย่
โอ้ยแบบนี้ลูกก็ไม่มีทางหายหรอก เด็กๆนี่ดื้อมากเลยเวลาต้องกินยา โอ้ไม่นะ ใครทิ้งกระป๋องน้ำอัดลมไว้บนพื้นเนี่ย เดี๋ยวนะ ฉันนึกอะไรออกแล้ว ใช้แค่น้ำอัดลมกับแก้วเท่านั้นเอง ใช่แล้วแค่เทน้ำอัดลมลงในแก้ว ดูแล้วน่าดื่มมากๆ เรียบร้อย ต่อไปก็ต้องใช้กรวย และเทยาลงในกระป๋องน้ำอัดลม เสร็จตอนนี้ก็เสียบหลอดลงไป เอานี่จ้ะที่รัก ดื่มแล้วจะช่วยให้หนูรู้สึกดีขึ้นนะ
เย่ น้ำอัดลม น่าอร่อยจัง ขอบคุณค่ะแม่ อร่อยมากเลย
โอเค เดี๋ยวลูกก็จะรู้สึกดีขึ้นแล้วล่ะนะ
ปฏิบัติการแอบกินอาหารที่แม่ซ่อนเอาไว้ ว้าวเวนดี้ ดูนี่สิ นั่นมันมาร์ชเมลโล่ขนาดจัมโบ้เหรอ ดูยิ่งใหญ่มาก ไม่อยากจะรอแล้ว ไม่รออยู่แล้วจ้า หัดรู้จักแบ่งปันบ้างสิ เธอน่ะกินมูมาเหมือนหมูเลยฮะตามใจฉันก็จะกินบ้างเหมือนกัน แบบนี้เป็นไงล่ะ เล่นเกมนี้ได้2 คน ฮะ เสียงอะไรน่ะ ฮะเราจะมามัวเสียเวลาทำไม ฉันจะยัดเข้าไปได้ขนาดไหนกัน ฉันยังพอยัดไหวอยู่ อย่ากินมาร์ชเมลโล่คนเดียวสิ เธอกินครีมไอซิ่งเยอะกว่า เห็นแก่ตัวที่สุด มาสู้กัน
โอ้สาวๆ กินเค้กกันหมดเลยเหรอ ไม่คู่ควรให้กินเค้กก้อนนี้ ควรกินแบบให้มันถูกต้องหน่อยนะ ใช้แค่แก้วก็สามารถตัดแบ่งได้แบบพอดีพอดีแล้ว มาเอาสิสาวๆ บอกเลยว่าขนาดเท่ากันแน่นอน
แม่หนูสุดยอดที่สุดเลย
เพื่อลูกแล้วทำได้ทุกอย่างจ้า
ภาพนี้ต้องเอาไว้ประดับห้องฉัน วาดรูปนี้ก็ใช้พลังงานเยอะเหมือนกันนะ ท้องร้องจอกๆเลยอ่ะ แม่คะ
แม่รู้จ้ะว่าอยากกินอะไร
เยี่ยมเลย รสบลูเบอร์รี่เหรอ สมใจอยากเลย ขอบคุณค่ะ หนูรักแม่นะคะ
เป็นแม่นี่ก็ลำบากเหมือนกันนะ
ได้กลิ่นอะไรหอมๆในนี้น่ะ นี่แม่คะ แม่ แม่ แม่คะ แม่
อยากกินอันนี้อีกละสิใช่ไหม นี่เลยจ้ะลูกรักกินเลย
อู้
อะไรกันน่ะ เวนดี้
ทำไมถึงเป็นแบบนี้อ่ะ ยัดไม่เข้า หมดแล้วอ่ะ แม่คะขออีกได้ไหม
ทำไมเป็นแบบนั้นล่ะ แต่แม่รู้แล้วว่าจะทำยังไง
หนูโยนของรัวๆได้ อู้ คุณแม่คะ
จ้าลูก
หนูเริ่มหิวแล้วว่า
แม่กะแล้วว่าต้องเป็นงี้ โชคดีนะที่แม่เตรียมมาด้วย รับรองว่าลูกต้องกินแล้วชอบแน่นอน
อยากกิน ว้าว ขอบคุณค่ะแม่ อร่อยมาก อยากทำอาหารไหมคุณหมี โอ้ ขอบคุณค่ะแม่ แต่ไม่ดีกว่า มันดูไม่เหมือนอาหารคนเลยอะ อ่ะ เอาไปกิน กินให้หมดได้ล่ะ ชอบไหม
มิกกี้ ทำไมถึงกินทิ้งกินขว้างฮะ
ก็คุณหมีอยากกินน่ะ
พอได้แล้วมันอาหารให้คุณกินนะ
แหวะ
อร่อยนะ เชื่อมือแม่เธอะ
งั้นเหรอคะ ไม่น่าเชื่อเลย ต้องแบบนี้
หมดแล้วเหรอ เก่งมากลูกรัก ว้าว เกิดอะไรขึ้นนะ แม่จะล้มแล้ว โอ้ย
คุณแม่
เอาอาหารเทให้พื้นกินงั้นเหรอ เดี๋ยวจะโดนดีแม่สาวน้อย อย่ามองแบบนั้นนะ บอกว่าอย่าไง
ก็ช่วยไม่ได้อ่ะ
งั้นคงต้องใช้วิธีนี้แล้ว
ทำไมมันเป็นแบบนี้อ่ะ
จะได้ไม่ทำหกอีกไงล่ะ ดีไหม
ประหลาดมาก มันไม่หกเลยจริงๆด้วย
สงสัยคงจะต้องยอมกินแล้วนะ แม่แม่มีไว้ติดบ้านได้เลยจ้า
นี่จ้ะเบบีกินเค้กหน่อยนะ แต่ฉันไม่ชอบวานิลา หิวน้ำจัง สงสัยต้องเติมสักหน่อย อะไรกัน ชิ แม่คะช่วยหน่อยสิ ต้องกดแรงๆจ้ะลูก แบบนี้ไง กินน้ำเก่งจังนะ กำลังกระหายเลยขออีกค่ะ ได้เลยจ้ะ ถือแก้วไว้ดีๆนะทำไมไม่ใช้อันนี้แทนล่ะ ว้าวน่ารักมากของฉันคนเดียวเลย เติมให้เต็ม เหมือนตู้กดน้ำของจริงเลย ขอบคุณค่ะ ยินดีจ้า ในที่สุดก็ไม่มีคนมากวน ฉันชอบกินช็อกโกแลตฉันชอบช็อกโกแลต หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะห้ามกินขนมเป็นมื้อเช้า อีไม่อยากกินอันนี้แหวะ
นี่กินหนอนเยลลี่นุ่มหนึบไหมอร่อยมากเลยนะ
มาทำอะไรอ่ะออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะหนูไม่อยากกิน
เห็นไหมน้องอยากกินขนมของผมมากกว่า
ไม่อยากกินอะไรสักอย่างเลยลองหน่อยลองกินก่อน บอกว่าไม่ไปไกลๆเลย
ว้าวเกิดอะไรขึ้นน่ะ
เหมือนว่าต้องทำ challenge กันนะ
เริ่มเลย
เย้ช็อกโกแลตแท่ง ชอบที่สุดในโลกเลย
ช็อกโกแลตเหรอเฮ้อ
ให้ยายเปิดก่อนแล้วกันเรียงตามอายุ ขอบคุณนะมาดูกันโอ้ฉันได้ครีมช็อกโกแลตเฮเซลนัทอร่อยล่ะ ต้องเปิดแล้วลองชิมดูว่ารสชาติดีจริงไหม ดีนะเนี่ยที่เตรียมช้อนมาเผื่อด้วยเท่านี้ก็น่าจะพอรู้รสชาติ อร่อยมากอ่ะฉันว่าฉันต้องให้รางวัลตัวเองมากกว่านี้อีกนิดรับรองว่าเข้มข้นงำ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 
โอ้คุณยายดูน่ากินมากเลยอ่ะขอเปิดดูบ้างว่าฉันได้อะไรอู้ช็อกโกแลตแท่งกินดีไหมนะไม่ดีกว่าโอ้ไม่
อร่อยมากไม่นะหมดเกลี้ยงแล้วอ่ะกินคนเดียวหมดเลย โอ้ให้ตายไม่อยากเชื่อว่าจะหมดแล้วโอ้ขอบคุณมากๆนะกำลังอยากดื่มอยู่พอดีเลยเดี๋ยวก่อนนะฉันคิดอะไรดีๆออกแล้วก็เทลงในกระปุกนี่เลยสิดูมันค่อยๆเพิ่มขึ้นสีแบบนั้นเลยเทนมให้หมดเลยแล้วฉันก็เอาฝาปิดมันเอาไว้ แบบนี้แหละทีนี้ก็เขย่าเล็กน้อยอู้ฉันก็ดูท่าทางมืออาชีพอยู่นะ ขอบริหารกล้ามเนื้อไปด้วยซะเลย เอาละได้เวลาเปิดดูแล้วข้างในจะเป็นยังไงนะ และทีนี้ฉันก็แค่บีบวิปครีมเพิ่มความปังเข้าไปหน่อยอู้ดูปริมาณวิปครีมน่าอร่อยนี่สิต้องใส่เพิ่มอีกจะได้อร่อยถูกใจ และเสร็จเรียบร้อยเท่านี้ก็น่าจะพอแล้ว sprinkle จะขาด sprinkle ไปได้ยังไงใช่ไหมล่ะก็แค่โรยมันเป็นท็อปปิ้งบนวิปครีมไปเลยไม่ต้องเยอะมากแค่นิดหน่อยก็พอเสียงอะไรน่ะ โอ้ได้เวลางีบหลับแล้ว
ฉันคิดอะไรสนุกสนุกออกแล้ว ก็แค่เอาไดร์เป่าผมส่วนตัวออกมา แล้วก็ใช้มันละลายช็อกโกแลต เหลวเป็นโจ๊กเลย เอาล่ะ ต่อไปก็หยิบซองขนมแล้วก็กรรไกรมา ตัดตรงมุมนี้ให้มีช่องเปิดออก โอเค ทีนี้ฉันก็แค่บีบช็อกโกแลตเหลวออกมา เย่ ดูช็อกโกแลตน่าอร่อยนี่สิ ดูดีมาก บีบเพิ่มอีกนิดหน่อยก็น่าจะใช้ได้ อย่างกับอึเลยอะแล้วทีนี้ก็สลับกับจานของคุณยายซะ ทีนี้ก็เหมือนว่าฉันได้ของดี ส่วนยายก็ได้อะไรไม่รู้ คุณยาย
โอ้ตายแล้ว ดูน่าอร่อยจัง หยิบหลอดก่อน อร่อยมาก อร่อยที่สุดในโลก ขอบคุณนะพี่ชาย พี่ชาย หมายความว่ายังไง ฉันเป็นคนทำนะ อีนี่อะไรอ่ะ ยังกับอึเลย เอ๊ะ แต่กลิ่นเหมือนช็อกโกแลต ช็อกโกแลตนี่นา อร่อยมาก ชอบมากเลย ชนะทั้งคู่ อ้าว สุดท้ายก็ได้หน้ากันทั้งสองคนแหละ ต่อไปขอขนมกรอบๆ เอากรอบๆ อร่อยอร่อย
โว้วเลือกได้ดีมากเลย ตื่นเต้นแล้วนะเนี่ย มาดูกันว่าฉันจะได้วัตถุดิบอะไร โอเค แป้งตอร์ติยา น่าจะทำออกมาได้อร่อยอยู่ ก็แค่เอามันวางบนถาดกับกระดาษไข ต้องใช้น้ำมันด้วย พรมน้ำมันมะกอกลงบนแป้งตอร์ติยาสักนิด ต้องปรุงรสชาติสักหน่อย แค่ใส่พริกไทยก็น่าจะพอแล้ว น่าจะพอแล้วแหละมั้ง เอาเข้าเตาอบได้เลย เฮ้ เกิดอะไรขึ้น
โอ้ อุ๊ย เผลอถักนิดติ่งเพลินไปหน่อย ขอดูบ้างว่าได้อะไร โอ้ ฉันได้มันฝรั่งสดแหละ ประหลาดจัง แต่เวลาหั่นมันเพื่อทำเป็นขนม แบบนี้เลย มันฝรั่งหั่นเสร็จเรียบร้อย พร้อมทำเป็นขนมกรุบกรอบ น่าจะขนาดพอเหมาะสำหรับเข้าเตาปิ้งแล้ว ทีนี้แค่รอให้มันสุกอย่างเดียว นั่นกลิ่นอะไร กลิ่นควันงั้นเหรอ
โอ้ผมก็ได้กลิ่นเหมือนกันน่ะฮะแป้งตอร์ติยาของผม
รีบไปจัดการเลยนะ ส่วนฉันก็รอให้มันฝรั่งสุกต่อไป
อู้ลอยไปแล้ว
ฉันต้องรับให้ทัน ดีจัง โอ้ไม่นะ โอ้ยมาแล้ว รับ โอ้ยคุณยาย ร้อนไป รับเข้าปากได้แล้ว อร่อยมาก ชอบมากค่ะคุณยาย โอ้ดีใจนะที่หนูชอบมันน่ะ
เฮ้ยฉันทำแป้งตอร์ติยาไหม้หมดเลยอะ
อีคุณยายชนะ
ใช่ กลิ่นเหม็นไหม้มาก ฮู้ยังเหลืองานอีกเยอะที่ต้องทำวันนี้
ลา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 ฉันเก่งที่สุดไม่มีใครสู้พ่อรับลูกโป่งนะ
หืมโอ้ ได้ โอเค เอาคืนไป
ไม่สนุกเลยอ่ะ ลูกโป่งทั้งโกรธแล้วก็เศร้ามากเลยเหมือนหนูต้องวาดหน้าให้แบบบึ้งตึงทีนี้ลูกโป่งกลายเป็นคนขี้หงุดหงิดแล้วเหมือนพ่อไงพ่อดูสิลูกโป่งหน้าเหมือนพ่อเลย
ใช่ ฉลาดมาก เก่งมาก
ทั้งร้อนทั้งเหนื่อยเพราะว่าฉันว่องไวไงล่ะ พ่อพ่อพ่อลูกโป่งหน้าเหมือนพ่อเลย
เฮ้ลิซซี่พ่อทำงานอยู่นะ
ใจร้ายจังอะเจอนี่ลูกโป่งเจ้าอารมณ์กับพ่อขี้โมโห
โอ้โอ เฮ้อลูกโป่งลอยไปไกลมาก
ไม่ลูกโป่งเจ้าอารมณ์
โลกันเล่นใช่ไหมเนี่ย โอเคดูเหมือนว่าฉันต้องเริ่มทำอะไรแล้วถ้าอยากทำงานให้เสร็จทันฉันมีลูกโป่งที่มีรูแล้วก็ลูกโป่งใสๆอยู่แล้วจากนั้นก็เอาลูกโป่งใสใส่ลงไปในลูกโป่งที่มีรูต่อไปก็ต้องหาอะไรมาเท glitter ใส่ลงไปดาวสีทองพวกนี้น่าจะเหมาะที่สุดเทใส่ลงในลูกโป่งได้เลยเอาล่ะต่อไปก็ใส่ของเหลวโอ้น้ำอัดลมน่าจะได้แบบนี้เลยโอเคน่าจะพอแล้วแหละขอฉันลองหน่อยสิใช่แค่บีบก็เหมือนอย่างที่คิดเลย
คิดถึงลูกโป่งเจ้าอารมณ์จัง
อู้
ของเล่นใหม่ สนุกดีวิบวับมากเลย เย้ขอบคุณค่ะพ่อชอบมากเลย
ฮู้คอยยังชั่วน่าจะช่วยหลอกล่อลูกไปได้อีกพักหนึ่ง
พ่อพ่อดูสิหนูบีบลูกโป่งได้แรงมากๆเลย
ชีวิตฉันกลายเป็นอะไรเนี่ยกลับมาทำงานกันดีกว่า ไหนลองหาอะไรสนุกสนุกดูสักหน่อยสิโอ้เย่ข่าวกีฬานี่แหละที่กำลังอยากดูเลยต้องเพิ่มเสียงอีกหน่อยถึงจะได้ยิน
อู้ดูแอปเปิลนั่นสิสวยจังเลย เย่กินแอปเปิลดีกว่าต้องอร่อยแล้วก็หวานแน่ๆ โอ๊ยแข็งจังเลย
เขาทำคะแนนได้ดีนะแต่เปลี่ยนกองหน้าใหม่น่าจะดีขึ้น ฮะแอปเปิลฉันหายไปไหนไปซ่อนอยู่ไหนโอ้ลิซซี่แอปเปิลมันแข็งนะอย่ากัดแบบนั้น
โอ้โอ้โอ้พ่อคะฟันหนูหลุดน่ะ
ตายแล้วลูกเดี๋ยวหยุดทีวีก่อนว้าวฟันร่วงไปอยู่ที่พื้นแล้วนี่เอาล่ะพ่อจะช่วยลูกยังไงดีเนี่ย ใจเย็นๆส่งแอปเปิลมานี่ก่อนเดี๋ยวทำของว่างให้ ช้อนนี่น่าจะช่วยให้ฉันช่วยลิซซี่ได้โอเคเริ่มจากตัดมันออกเป็นทรงกลมก่อนใช่จากนั้นก็ค่อยๆแซะเนื้อแอปเปิลด้วยช้อน เรียบร้อยเสร็จแล้ว
หรือว่าฉันต่อฟันเข้าไปได้นะโอ้เฮ้สำเร็จฟันกลับมาแล้ว
เอาลูกรักพ่อทำของว่างจากแอปเปิลให้แล้วโอเคอาปากกว้างๆหน่อยนะลูก
เย้ชอบจังเลยเป็นผลไม้ที่ชอบที่สุดเลย
โอเคทีนี้กลับมาดูข่าวกีฬาต่อได้ยามบ่ายอันสดใส
ป่วยไม่ไหวไม่ชอบตอนป่วยเลยอ่ะ ฮัดจิ้วอุ๊ยจามจนประหลอดวัดไข้หลุดเลย
เอาละลูกรักพ่อขอดูอุณหภูมิหน่อยนะรู้สึกเป็นไงบ้างล่ะยังรู้สึกไม่ดีอยู่หรอดูอุณหภูมิสูงมากเลยลูกต้องกินยาหน่อยนะ ไม่เกลียดยามาก ทั้งอีแล้วก็ขม เอาแล้วนะ น่าจะพอแล้ว มากินเร็วลิซซี่ ลูกต้องกินยาจะได้หายไวๆให้ตายสิ หนีไปได้ไงเนี่ย
ต้องหนีแล้ว ฉันไม่มีวันกินยาหรอก
ล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ย เด็กคนนี้ไม่ธรรมดาเลย
ฉันซ่อนตัวเก่งมาก พ่อไม่มีทางหาเจอหรอก
ทำไมฉันต้องมาใช้เวลายามบ่ายแบบนี้ด้วยนะ เดี๋ยวก่อนนะ คิดอะไรออกแล้ว โอเค ฉันมีช้อนแล้วก็ยาเรียบร้อย ต่อไปก็แค่ต้องเตรียมอมยิ้ม จากนั้นก็จุ่มลงไปในยา ต้องหมุนให้ทั่วๆ ยาจะได้เคลือบผิวมัน ลูกรัก พ่อมีขนมมาฝากนะ
ไม่นะ พ่อกลับมาแล้ว เขาจะบังคับให้กินยาแน่เลย ฮะ นั่นอะไรน่ะ มีอมยิ้มมาด้วย งั้นขอกินอมยิ้มก่อนแล้วกัน
เอาล่ะ นี่จะลูก เอาเลย พ่อเอามาให้
อร่อยมากๆ เยี่ยมไปเลย
ใช่แล้ว อร่อยมาก พ่อว่าพ่อก็เอามากินบ้างดีกว่า
เย่เย่เย่ได้เวลากินแล้ว ชอบกินที่สุดเลย
ใช่แล้ว นี่กล้วยของลูก แล้วก็ข้าวโอ๊ต แล้วก็น้ำผลไม้ นี่เลยจ้า กินเลยนะ มื้อเช้าสำคัญมาก
เย่มื้อเช้านี่อร่อยที่สุดเลย
เอ๊ะ เดี๋ยวกันนะ ทำไมมันเลอะเทอะขนาดนั้นล่ะ
ลาลาลาวาดรูปหน้ายิ้มดีกว่า สวยมากเลย
ล้อกันเล่นใช่ไหม โอเค ฉันต้องไปทำความสะอาดอีกแล้วสิ โอเคลูกรักต้องใส่อันนี้ไว้นะ เอาละสะอาดเอี่ยมเรียบร้อยแล้ว กินมื้อเช้าต่อได้เลย โอเค กลับมาอ่านต่อดีกว่า ไม่งั้นก็ไม่ได้อ่านสักที อะไรกันลิซซี่ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะ
โอ๊ะหนูไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะพ่อ
ต้องทำความสะอาดอีกจนได้สินะ เมื่อเช้ากินกาแฟน้อยไป เลยรับมือกับเรื่องเหล่านี้แทบไม่ไหว ค่อยยังชั่ว ไม่นะ มีคราบกาแฟเปรอะเป็นวงอยู่บนโต๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ อยู่ดีๆก็คิดอะไรออกแล้ว ต้องเตรียมกระดาษขึ้นมา แล้วก็เอาแก้วไปวางด้านบน จากนั้นก็วาดตามรอยมัน แบบนี้เลย ได้เป็นวงกลมหลายๆวง ต้องวาดตามรอยช้อนด้วยนะ เยี่ยมเลย นี่แหละสิ่งที่ฉันอยากทำ น่าจะช่วยได้มาก โอเคลูกรัก พ่อจัดทำบล็อกไว้วางของให้แล้ว นี่ไง ทีนี้ลูกจะได้รู้ว่าควรวางอะไรไว้ตรงไหน
ว้าว ขอบคุณค่ะ โอเค ต้องเอาอันนี้กลับไปวางตรงที่ของมัน ทำได้แล้ว ฉันเก่งจัง ต้องเอาแก้วน้ำผลไม้วางให้ถูกด้วย
เยี่ยมไปเลย เหมือนจะได้ผลนะ ลูกไม่ทำเลอะเทอะอีกแล้ว ฮู้ ค่อยเป็นเช้าที่สดใสหน่อย
แล้วคุณล่ะ มีวิธีป้องกันไม่ให้ทรายเลอะไปทั่วได้ยังไง คอมเมนต์บอกเราหน่อยนะ แล้วก็อย่าลืมแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆดู และกดติดตามช่องของเราด้วยล่ะ ยังมีวิดีโอดีๆแบบนี้อีกเพียบเลย